ควรคือยังไงเนาะ
ครับปู่
ถือว่าลูกหลานได้สะสมทางบุญพร้อมกับอึ้งนั่งหนักเนาะเนาะ เออเป็นเจ้าภาพของเงามันได้บ่ได้ก็คือคือเก่าแบบแม่ครู่เพิ่นพาเฮ็ดบ่อยขันอึ้งนั่งหนักหน่อยว่าเนาะ
ครับ
งวดว่าหันแม่ครู่กับบ่ได้แต่ว่าก็เฮ็ดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมทำต้นผ้าป่าไปถวายเพื่อสร้างมหาเจดีย์แล้วก็ได้แนวเขตแนวงานอืมฟังดูเรื่องไทยผมเล่าเรื่อง
ครับปู่
แนวเขตแนวงานบ่ใช่ ภาษาไทยมีแนวพร้อมบ่เรื่อง
<chuckles> <chuckles>
เออได้เอาแนวมาสืบมางาน เออเพื่อ สะสมสร้างบุญหรือว่าเบิกบุญได้บวงสรวงก็ว่าได้เนาะงานประจำปี วัดก็ว่าได้เนาะอืมจะเป็นสิริมงคลให้สำหรับคนที่ได้ร่วมบุญและก็ได้ร่วมงาน
ครับปู่
ถือว่ากุศลอันยิ่งไงผู้เวทุวันวาก็คือละอืมเราเราจับไม่เรื่องเห็นบ่เรื่อง
ครับปู่
เพิ่นงวกเรื่องมันขึ้นบ่เห็นบ่ งวกหนังงวกหลังบ่รู้เรื่องบ่เห็นบ่
บ่เห็นครับ
จับไม้กระบอกรู้เรื่อง
ครับปู่
อืมผู้ใดมันเฮ็ดบ่ดีแล้วว่าซั่นแล้วว่าอืมผู้ใดตีกันแล้วแล้วว่าแล้วคือเอาไม้กระบอกฟาดหน้าผากเลยเรื่องเมื่อคืน
<chuckles> ครับ
ไม่มีใครกล้าเถียงอืมเนาะ โอ้ดีดีดีอืมผ่าน แต่ว่างวกไปเรื่อง
ครับปู่
เขาจะว่ากูเสียวสันหลังเมื่อนรกกันด้วย
<laughs>
พวกกินเรากินยากันงวกเรื่อง
ครับปู่
กูเสียวสันหลังเรื่องมือหอขวัญว่าท่าน ขวัญคือจำหน้าผากกับมือ
<chuckles>
ฉันเคยไม่เคยคืออะไรเรื่อง
ครับ
เออเอาขวัญจำหน้าผากเขากับมือเนาะอืม
ครับปู่
อืมอ่ะ ผ่าน ถือว่าผ่าน ปู่รีก็เลยบอกว่า จะให้โชคให้ลาภแม่ครู่ วันที่สามสิบเอ็ดไปรำถวายแล้วก็ เออไปคุยสักหน่อยไม่ลืมเด้อ
ครับปู่
ไปกูไปใจก็ถวายแล้วเนาะ
ครับ
เออไม่คู่ว่าเสียเจ้าเช่าไหนเพราะมันจะเด็ดว่าแค่อืมอ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวปู่ตาจัดให้แต่เมื่อแล้วคือเก่าเลย
ครับ
คือทำถวายคือเก่างามไหมเรื่อง
ครับ
ว่าผู้เฒ่ามางามค่ะก็เล็กหน่อยคือว่า
<chuckles>
งามปันขั้วหน่อยรักถึงกลางเราเรื่องเอ้ยตายบ่มาคู่บ่าอืม แต่ไม่ควรไม่เป็นไรขอให้ปู่ชอบขอให้ปู่มาขอให้ซึ่งทรัพย์คือมาแล้วก็เบิกทรัพย์คือเงินทองมาได้ลูกร้านก็จะจัดให้เหมือนเดิม เนาะอยู่เนาะ
ครับ
พี่นึกค้าชื่อทองกันเอออึ้งนั่งพึ่งไก่บอก พึ่งไก่เพชรพรานชัยไม้ผู้งามยืม
ครับปู่
เออ หนูยืมว่าฉันหนูยืมพึ่งไก่ว่าฉันอืมพ่อไปเบื้องหน้า ผู้งามหนูยืม
งามบ่ปู่
ตามถามมาพอว่าผ่านบ่ผ่านนี้ผ่านผ่าน
ครับ
ผ่านเนาะเป็นลูกเป็นหลานพอคือกันครับครับคือนึกเนาะ
ครับ
เออบักนึกก็เป็นลูกหลานพอรู้แล้วแหละบักนึกมันว่าจังไงมันกระมวลขนาดเสียงมันแหบๆเรื่องโกงข้อรองคือกันมันยังดังอยู่เพราะว่าเป็นลูกหลานพอ
<laughs> ครับปู่
มันใช่เสียงเรียกบักนึกนะอืม
<chuckles>
อืมกลับมาใหญ่บัวแต่เสียงแหบเรื่องพวกก็ยังสะอ่อนก็ไม่คู่ให้สะอ่อนไง
ครับปู่
ว่าจังไงก็เก็บไป คนนี้เรื่องก็ยังดังหัวใจหาย คือความคิดความ
<chuckles>
พวกอยากแข็งบักเงินน่ะ
ครับ <chuckles>
พอสอนคือมันแข็งบักเงินนี่นะอืมแหกไปแล้วยังมีคนมากยืม
ครับ
เขามาจ้างฟังพวง
อืม
เออไอ้คนขาง่วน่ะลืม
ครับปู่
อ้อมกอดมือสังหารว่าจังไงว่าจังไงลืม
ไอ้
อ้อมกอดมือสังหารว่าจังไง
ยังจำได้ดีนะปู่
ยังจำได้เสียงบอกน้องเขาดังพูดน่ะโอ้ยคนนี้ก็ยังดังเรื่องเพราะว่ามันเป็นลูกหลานพ่อของเงินน่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ว่าจังไงขนาดไอใช่ไหมคือคือยังดังเรื่อง
ครับ
อืมโอ้พ่อกันเงินคนคือกันไปโทษ
<chuckles>
มามาคนแข็งแหบบ่นอพ่อว่าพ่อก็คือว่าแข็งแหบคือกันนะว่าถ้ามันอย่างคือคือนึกขายคือเข้ากันเนาะ
ครับปู่
แต่ไม่เป็นไรนักร้องในดวงใจของแม่ครูเนาะเอออ่ะพยุงกันไปช่วยกันไปเรื่อยๆถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
ครับ
อ่ะทุกคนเข้ามาก็เป็นลูกเป็นหลานพ่อทุกคนเนาะเออไม่เป็นไรเอารับขันก่อนอืมปล่อยโดดเรื่องข้าวิพากษ์วิจารณ์ไฟวิบวิบวับวับเนาะอืม
<chuckles>
เอออันนี้นายลิขิตมะไรคำผมกับโน้ตพัชรพรมะไรคำรวมถวายเออมาจากชัยภูมิอ่ามือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกเจริญเจริญอันนี้ก็เอฟคือรวมบุญมาผู้ละขอรอเคเดนเนาะเยี่ยม
ครับปู่
ผู้ละร้านสองร้านหัวร้านนะเยี่ยมอืมว่ามันวางเงินร้านคือ
<laughs>
ลูกร้านพอผมว่าท่านโปงกับมือเยี่ยม
ครับปู่
มันโปงเตเนี่ยเยี่ยมพระอ้อมไปกินกลางหัวโอ้
<laughs>
พระอ้อมมือมาขึ้นมึนค่ะเราเริ่มกินกลางหัวแต่ว่ามองแค่ขาเขียบบ่กินโป่งพ่องำเงาะงำแงะลูกร้านพ่องอกเมื่อไรขึ้นอืม
<chuckles>
ว่าพ่องอกได้กับหัวร้านโคตรร้านกินเนาะ
<chuckles>
เออนั่งกินเบียร์ก็เมื่อคืนเห็นคนหัวร้านหลายตื่นเรื่อง
ครับปู่
เออลูกหัวเหลี่ยมมากมากมากกับมือแล้วก็
ครับ <chuckles>
พวกพิษบางความชั่วร้ายกับมือเอาหมวกมาใส่กับมือพอช่วงเอาบักอันนี้จะก็มันคือหัวร้านมือมันคือใส่หมวกพอสังเกตดูเรื่อง
<laughs> <laughs>
เยี่ยมเยี่ยมเบิ้งดูหันเยี่ยมโอ้สะอ่อนใจเนาะบักหัวร้านเลย
<laughs>
คันมึงมักแบบคือพ่อสิจัดให้อีกเด้อ บ่มักจะพอเริ่ม
ครับ
เออบอกว่าดังๆด้วยมันก็มัก มันบ่ปากคือคือเริ่ม
<laughs> เออ
เออก็คล้ายๆเริ่มนะนะ แต่ว่าเริ่มก็มักจะว่ากะเออให้แสดงออกห้าพอแต่ว่า เราเริ่มเนาะ
ครับปู่
เออไม่เป็นไรนักแข่งเอ๋เนาะ
ครับ
มวนเริ่มนี่แหละนี่แหละเขาว่าบุญ อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญเข้าใจไหม
ครับปู่
เพื่อให้ลูกร้านได้เมื่อบุญกูบ่เท่ามัน ปกติเริ่มปีนึงไม่บุญเชื่อหนึ่ง
ครับ ครับ
แม่งบอก
แม่นอยู่ครับ
อันนี้พ่อให้ไม่บุญตลอดไหมเริ่ม
<chuckles>
มือได้ตลอดขั้นมันอยู่ไกลกูแต่มือบุญตลอดได้เหี่ย
จ้ะปู่
บ่จักบุญนั่นบุญนี่บุญอยู่หอปูตา บุญอยู่วัด บุญนั่นบุญนี่น่ะเห็นบอกเขาเอิ้นบุญหมดเลยเริ่ม
ครับปู่
แสดงว่า อืม ถ้ามาหาปู่ตาหรือปู่คือผาขาวลูกหลานก็มีบุญตลอดเนาะอืมมันเกิดจากกันเนาะเนาะหนักหน่อยเนาะ
เจ้าค่ะปู่
เออ อันนี้เอฟคือผ่านมาทางของยืมหลายผู้หลายคนเนาะลูกเนาะ
ครับ
อยากให้พ่ออ่านชื่อก็ได้อีพ่อก็นำสกุลก็ได้อยากจะยินเสียงกับของอยากจะยินชื่อกับของวัดจะพานอีพ่อพุ่นอ่ะ
<chuckles>
ขวัญใจพุ่นได้เรื่องพ่อน่ะ
ครับปู่
จะมันมวนไปน่ะ เออพี่สมัยมณีนุชสำราญชื่อจือพรเออ อีหยังบูบานเกิดเกิดสมุดอืมขอต่ออสมบูรณ์เออนอชอสุดใจ อุดมรับบอกวิทยาลำปางราชินีนิพา เออเกณฑ์จิราพานุกิจอนันต์พารินีนาชิชา แล้วก็อืมอีหยังนี่นิติยารัชดา พานุกิจเปรมสุดา วันนาเนาะอ่าร่วมบุญมาให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานทุกทุกคนเดี๋ยวจะอารมณ์เริ่มพ่อก็ได้ห้ามืออยากรูดก็รูดมาเริ่ม
สาธุๆ ครับปู่ <chuckles> ครับปู่
แต่มือเนี่ยบ่อยากรูดเป่ามาเริ่ม
ครับ มื้อนี้บ่อยากรูดเป่าติปู่
มืออยากอ่านเป็นตูเป็นตูไปก็คือไงเริ่มอืม อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงใบอืม
เสียงไป <laughs>
ของแตงโมเจ้าปู่
ก็รู้แล้วนะ แต่ว่ามันเป็นแตงใบอืมแตงใบขอกลับเขาเรียกว่า อยากเปลี่ยนคือไม่บอกแตงโม
โอ้ยเจ้าปู่มันขอดเนาะ
กับเปลี่ยนไปอีนั่งแตงใบบอก เกื้มเบาเขี้ยวก็คือกับเกื้ม
ครับปู่
มันคือตัวหนังสือร่าวเนาะแตงใบ
<chuckles>
เอออีนางแตงใบ กราบคารวะปู่ตาเพราะว่า ชื่อแตงโมชื่อหวยไม่ถูกเปลี่ยนเป็นแตงใบดีกว่า
<chuckles>
โอ้เขาไม่ได้แตงกว่าแตงย่างอันนี้เป็นแตงใบ อืม เออแตงโมขอกราบเคารพปู่ตาพร้อมองค์ปู่คือพระขาวพร้อมกับองค์แม่ครูขอร่วมถือฉัตรเจดีย์เก้าชั้นอืมลูกขอใช้สมข่างบุญอ่าขอให้อีนางแตงโมพร้อมครอบครัว จงมือโฉกมือหลับมือโฉกมือมันมืออายุมันขวัญยืนขอให้กิจการงานเจริญก้าวหน้าเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะอืมนะทั้งแตงโมทั้งแตงใบนะวะ
สาธุสาธุปู่
เออแตงใบอืม อันนี้แตงหยังอืม เอออันนี้แตงมันก็คล้ายอยู่ดิมันก็แปลกมูอยู่ดิเนาะเอออันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมนางไพ่เราะหรือว่านางหัวเราะเออนางอุดรไม่ใช่นางอุบล แล้วก็นางบางอ้อม นางจันทร์พืชสมร พร้อมกับบัวทอง นึกจยาบางอ่อนอังคณากินตนาชัยวัฒน์อ่ามือโขกมือรับมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆขอให้ถูกหวยวันที่หนึ่งทุกคน ไม่ควร เบาแก๊กคลิปนั่นคือกระไดดอกพ่อว่าค่ะ เมื่อยว่าค่ะ พ่อน่ะมวนเหมือนเรื่องบ่เท่าดอกทีนี้ก็บ่เท่าเมื่อยอยู่ เดี๋ยวจะไปกับเมื่อยของฉันนี่บ่เมื่อย ให้พ่อนั่งเบาได้หมดมือก็คือนั่งได้เรื่อง
ครับปู่
อันนี้เด้อโกขั้นเมื่อยก็ก้มแล้วคือ เนาะ
ครับปู่
เนาะ บ่ได้เมื่อยได้เรื่องเสียงกระดือพูดได้ว่าพ่อเสียงเหือ
เสียงดีครับปู่
เสียงดีจะจ่ายนะห้องได้เลยขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย บ่หนาเบ่คือ บักอีหยังก็มันเปลี่ยนคือบักชาบู
ชาบูต่อยชาบูครับปู่
ต้อยชาบู
บักชื่อเจ้าชาบูขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เพิ่นบอกแม่นผู้ชายขอเขามันสิตายบ่บักอันนี้พ่อว่า คักกะคักพูดคักเกินคักคือเครื่องมือคือพ่อระยะมันโตกเบอร์คือพ่อเราไปยืนท่าหักมันดู หันแค่คือมันลมลงนะเรื่อง
ครับ
มันอ่อนว่อนนี่นะเขาคุกเขาลงพ่อ โอ้บอกได้แค่ข้ามันลมเออ
ลีลา
พ่อเราเข้าใจผิดเรื่องเอ้ยคือว่าเขาจะล้มจะตายไงเรื่อง เขาถึงคือคือกับคือตายเนาะ โอ้บอกคือจอยค่อยข้าบูเอ้ย
ชาบู
แบบคือไปขั้วคือขั้วแหย่งเบิ่ง เครื่องขับหมูมันถูก็คือบ่บ่ มันแรงวิกหนังก็คือเรื่อง อันนี้ผ่านมาทางช่องเขียบบอกเอ๊ะเออนอโชปีกันนัดวันวันนี้ณที่นี้อำนวยมงคลชัย เออพร้อมกับนั่งรถกันหน้าเนาะอ่าขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ค่ะนางชั้นชนีดวงดวงแก้วอืมร่วมผ้าป่าเนาะกับองค์ปู่อ่ะให้อีนั่งหลับมือโขกมือราบมือโขกมือ